หัวเข่ามันขัดใช้ยาเนี่ยนวด แต่ว่ามันก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นไปหาร้านนวดก็เป็นเหมือนเดิมคือหนักกว่าเก่า ขึ้นบันไดเนี่ยขึ้นแทบไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ พนมพัฒน์รัตนานุรักษ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อพัฒน์ก็อายุ ห้าสิบสาม ปี เมื่อก่อนอ่าเป็นอาชีพ ค้าขายนะคะ ค้าขายก็รู้สึกว่า ไม่ได้นั่งเลย มีปัญหาตามมาคือในเรื่องของข้อเข่านะคะ คือไม่สามารถที่จะ เดินอะไรได้แบบไวๆเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าเราเราทำงานมานานแล้วก็ยืนอยู่ตลอดเวลาไม่ไม่ได้นั่งพักเลยนะคะ มีอยู่วันหนึ่งอาการมันที่มันเริ่มต้นนะคะ จากที่หัวเข่ามันขัดแล้วก็ติดติดขัดขัดแล้วหัวเข่าตรงบริเวณหัวเข่าเนี่ยมันจะแดงและมันจะบวมนิดหน่อยนะคะ เราก็ รู้สึกวิตกกังวลเราก็ ใช้ยาเนี่ยนวดเพื่อให้มันให้มันเบาปวดนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้น หลังจากนั้น เราก็ใช้วิธีไปหาร้านนวดดีกว่า ร้านนวดเผื่อที่ว่าอาจจะได้อาการเนี่ยเบาขึ้น แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ พอไปร้านนวด กลับออกมาสาม สามรอบเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมคือหนักกว่าเก่านะคะ หนักกว่าเก่าก็คือเดินขึ้นบันไดขึ้นบันไดเนี่ยขึ้นแทบไม่ได้นะคะ เพราะอะไร พอเดินขึ้นประมาณ สาม สี่ เก้าเนี่ยรู้สึกว่าหัวเข่าเราเนี่ยหมดแรงเดินต่อไม่ไหว เราต้องนั่งพักสักพักนั่งนวดไปนวดมาสักประมาณหนึ่งนาที เราก็เอามือเนี่ยจับราวขึ้นบันไดไปจนให้ถึงชั้นบนนะคะ ชั้นบนหงิดเนาะก็ยังไม่ไม่อยากมีอารมณ์ทำอะไรทั้งสิ้น มีอยู่วันหนึ่งก็ได้เจอกับเพื่อนก็เล่าเรื่องราวอาการข้อเสื่อมเนี่ยให้เพื่อนฟังเพื่อนก็เลยแนะนำให้ ลองใช้ละอองเกสรดอกไม้สกัดดูนะคะ ก็ เราก็ไม่ได้เชื่อนะ เพราะว่าเราทดลองมาเยอะแล้ว แต่ทีเนี้ยพอมันหนักขึ้นมันไม่ไหวจริงๆ มันปวดมาก พอตอนคืนเนี่ยนอนมันก็ระบมนอนไม่หลับเลยนะคะ เราก็เลยลองอ่าลองไปซื้อ มาทานดูนะคะละอองเกสรดอกไม้ก็รู้สึกว่าทานไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยรู้สึกอาการที่เราปวดหรือมีมีเสียงดังกรอบแกรบเนี่ยเบาขึ้นอ่ะเราก็รู้สึกดีใจชื้นขึ้นมาหน่อยว่าโอเคเราไม่ต้องพึ่งพึ่งยาแล้วนะคะ ต่อเนื่องค่ะสักประมาณ สองถึงสาม เดือนน่ะจากที่เราเป็นหนักๆที่เราเคยเจ็บ เคยเจ็บหรือเคยปวดหรือมีเสียงเนี่ยอ่าเรามาทดสอบคือขึ้นบันไดนะคะขึ้นบันได ประมาณ สามสี่ ขั้นเนี่ยเฮ้ยมันไม่มันไม่มีเหมือนเมื่อก่อนนะคะ มันก็ขึ้นแบบไปได้เลยแบบว่า ไม่ต้องหยุดพักอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนนี้ต้องสาวขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องขึ้นพักเราก็ จะเชื่อไหมเราก็เลยขึ้นลงประมาณสี่รอบในวันนั้นนะคะ ขึ้นลงสี่รอบเราก็ดูว่าอาการของเรามันจะจะเป็นไหมแต่ว่าก็ปรากฏต้องขอบคุณนะคะ ไม่มีจริงๆทั้งอาการปวดและอาการเสียงดังก๊อบแก๊บวันนี้ก็อยากบอกว่าสุขภาพเราหาซื้อไม่ได้เราต้องดูแลด้วยตัวของเราเอง